สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาดูตะบันน้ำเก่าที่ผมเก็บเอาไว้ ผมเคยถ่ายลงในคลิปใน TikTok ใน YouTube ตัวนี้แต่ใน TikTok คนคอมเมนต์มาเรื่อยแล้วก็คนสอบถามมาเรื่อยนะครับผม ก็ ตัวนี้ก็ นี่ผมทำคู่อย่างนี้เลยฮะเห็นไหม เนี่ยคู่อย่างนี้เลย ไอ้ฝั่งนู้น เนี่ยฝั่งนี้ทางเข้าเนี่ยเป็นท่อนิ้วนิ้วครึ่งนะครับผม แล้วก็ใส่วาล์วตัวหนึ่ง แล้วก็มาใส่ตัวรถ เพิ่มเป็นสองนิ้วตรงนี้ นี่เห็นไหมอันนี้จากนิ้วครึ่งมาเนี่ย แล้วตรงนี้เป็นสองนิ้ว แล้วก็ ผมทำเป็นตัว น้ำออกนำนำไปใช้เนี่ยสอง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 ตัวฮะ เป็นนิ้วครึ่งเหมือนกันตัวนี้ ข้างล่างเนี่ยเป็นสองนิ้ว อย่างนี้แล้วก็ตัวออกนี้ไอตัวน้ำตีตัวตีน้ำนี่เป็นสองนิ้ว ตัวเดียวตัวนี้ นี่ฮะสองสองนิ้ว ตัวนี้ แล้วก็ ผมจะทำออกมาเป็นสองอันอย่างนี้ สองอันแล้วก็ เอาออกมาก็นี่ก็มาเราก็มาใส่ข้อต่อรวมกัน เป็นอันเดียวอย่างนี้ครับผม แล้วก็ตัวปิดเปิดก็ วาล์วนี่ก็สองสองสองอัน ตัวนี้ เนี่ยผมทำเป็นอย่างนี้สองอัน แล้วก็ตัว แอร์แวร์ก็ อยู่ประมาณ หกสิบเซนได้ แอร์แวร์คู่ เนี่ยใช้ดีมากเลยครับตัวตัวนี้ผมทำตัวนี้ตัวที่สอง ก็ จะทำให้ เอฟ ซี ดูเพื่อได้ได้นำเอาไปใช้นะครับผม จะเป็นสองนิ้วหรือนิ้วอะไรก็ช่างหรือว่าหกหกหุ่นอะไรก็ช่างไอตัวไอตัววาล์วเนี่ยเป็นวาล์วไอเช็คเช็ควาล์วตัวเนี้ย ตัวที่จะเอาน้ำไปใช้เนี่ยลูกไอศรจะต้องขึ้นบนนี้นะครับผม เนี่ยทั้งสองอันเลยนี่เห็นไหม เนี่ยศรขึ้นขึ้นบน แต่ว่าตัวที่ตีตีน้ำตัวน้ำออกมาทิ้งเนี่ยจะต้องลูกศรลงล่างนะครับผม มันจะเป็นอย่างนี้สลับกันพอตัวนี้ปิดปุ๊บเหมือนตัวนี้ปิดไม่ให้น้ำออกน้ำตีปุ๊บกระจายไปปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็จะเปิด ตัวนี้ตัวนี้เปิดวาล์ววาล์วตัวนี้ก็จะเปิดมันก็น้ำก็จะเข้าไปนู้นแต่พอทางนี้ปิดปั๊บ ทางนี้น้ำมันก็จะออกทางนี้ มันจะสลับกันปิดเปิดปิดเปิดนะครับประมาณนั้น สลับกัน <coughs> เป็นกลไกก็มัน ถ้าจะทำก็นี่เลยครับวาล์ว ไอตัวศรเนี่ยจะต้องชี้ขึ้นบน นี่ฮะชี้ขึ้นบนทั้งสองอันเลยจะทำอันเดียวหรือสองอันก็ช่างสามอันก็ช่างจะต้องศรชี้บน ตัวที่เอาน้ำไปใช้เนี่ยครับผมตัวนี้เห็นไหมศรขึ้นบน ตัวที่น้ำน้ำทิ้งเนี่ยตัวตีน้ำเนี่ย จะต้องลงล่างนะครับผมถ้าว่าขึ้นบนมันจะปิดตลอด มันจะใช้ใช้ไม่ได้ เนี่ยพอนี่ปุ๊บมันจะเปิดนี่ไง เดี๋ยวมันหลังก่อน ใครอยากอยากอยากดูผมไอไอติดตั้งมันตีน้ำจริงๆก็ คอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่เห็นไหม พอนี่ปุ๊บแล้วมันก็จะเปิดมันก็จะมันจะปิดมานี่ปุ๊บน้ำก็จะพุบพุ่งมาเลย ตัวนี้แต่พอมันเปิดนี่มันจะออกชาธรรมดาแต่พอมันปิดปั๊บน้ำกระจายฟุบน้ำป๊อกเลย นี่นะครับผม พอดีเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ผมไม่ได้มาสักทีก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้ดูฮะไอ้นี่ก็ เป็นแค่ถ่ายให้ดูบนบนบกนี่ก่อน เดี๋ยวพอตอนติดตั้ง อาทิตย์หน้า ผมจะมาอีกรอบหนึ่งก็ผมจะเอาท่อมาด้วยแล้วก็ จะมาติดติดติดไอ้ติดติดตั้งให้ดูนะครับผม ประมาณนี้ เนี่ย แต่ใครจะไปทำแบบก็ได้ อันนี้ก็เป็นวาล์วตัวหนึ่ง เราก็จะไว้ปิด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 เปิดพอเราเลิกเลิกใช้ไม่ไม่ใช้เราก็ปิดตัวนี้เลยปิดวาล์วแต่พอเราจะใช้ปุ๊บ เราก็จะเปิดอย่างนี้ เดี๋ยวพอตอนใช้จริงอะเดี๋ยวก็จะรู้ อันนี้ผมก็ลงทุนหมด สองพัน กว่าบาทตัวเนี้ย ในคลิปในใน YouTube ใน TikTok ผมก็จะมี อันนี้เป็นของซันว่าหรือไงเนี่ยตัวนี้ เป็นของอะไรก็ได้ครับแต่ว่าของซันว่านะคุณภาพเขาจะดีกว่า เขาจะมีลูกลูกยางอยู่ข้างในนี่ถ้าเป็นอีกบางยี่ห้อนั้น มันมันจะไม่มีลูกไอ้ลูกยางตรงนี้มันจะกระแทกไอ้ตัวนี้เลย กระแทกมาโดยเฉพาะเลยมันไอ้กระแทกมาปังปังเลยมันมันไม่มีลูกยางซับ แบบนี้จะปิดดีมาก นี่ครับประมาณนี้ ผมก็เลยเอามาถ่ายให้ดู ถ้าใครอยากดูก็ คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปติดตั้ง เพราะว่านี่ผมรอท่ออยู่ผมไม่มีมีท่อเพราะท่อเอาไปต่อน้ำหมดแล้วครับผมก็เลย มันทำไม่ได้ถ้าทำก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง เออและอย่างหนึ่งไอ้น้ำที่เข้ามาจากทางนู้นนะ บางคนก็ถามว่า ทำไมมันถึงไม่ตีเขาคอมเมนต์ใน TikTok อ่ะ ทำไมไอ้วาล์วมันมันมันไม่ตีครับมันมีอยู่อย่างหนึ่งคืออีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าให้อากาศมีมีข้างในท่อนี่ครับอย่าให้รั่วคือต่อยังไงก็ได้ถ้าเราต่อรองต่ออะไรพวกเนี้ยเราก็ช่วงที่ไอ้ต่อที่ว่าช่วงที่สวมต่อตรงเนี้ย เราก็เอาเป็นยางในรถก็ได้พันให้ให้มันแน่นเพื่อไม่ให้อากาศมันเข้าได้แล้วไม่ให้อากาศออกได้ แล้วอย่างคือระดับสูงต่ำน่ะต้องอย่างน้อยสองถึงสามเมตร จากไอจากตัวตะบันนี่นะครับสองถึงถึงสามเมตรแล้วก็ ทำเม็ดเม็ดเดียวก็ได้แต่ว่ามันมันก็จะไม่ไม่ค่อยแรงมันก็จะจะช้า ยิ่งสูงเข้าไปสี่ห้าเมตรยิ่งยิ่งดีนะครับผม จะจะจะดีเยอะเลย แต่ตัวนี้ผมใช้ประมาณสามถึงสี่เมตร จากต้นน้ำที่ว่านั่นน่ะแล้วก็ ที่ผมผมต่อที่ทำคลิปนะมันอยู่ประมาณห้าท่อน ก็ท่อนละสี่เมตรก็สี่สองเป็นแปดสี่สามสิบสองสี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดไอ้สี่เอ้ยประมาณยี่ยี่สิบสี่เมตรประมาณนั้นแหละ สี่ท่อนที่ผมต่อมาที่บ้านนะที่ดูในคลิปก่อนนะในใน TikTok นะ สูงสามถึงถึงสี่เมตรระดับน้ำ จากไอ้หัวต่อมาจากข้างบนนู้นครับมาเนี่ยมาหาตะบันเนี่ย ของผมนะแล้วมันตีดีมากเลยแล้ว ผมต่อไป สี่หุน เนี่ยต่อจากเนี่ยสี่หุนผมต่อเข้าคู่กันเลยมาเนี่ยแล้วก็มารวมกัน เข้าไปใช้ที่บ้านผมนั่น ระยะทางอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเมตรความสูงสี่สิบห้าองศาความชันนะครับสี่สิบห้าองศามันมันมันก็ไปได้ แต่มันจะเกิดอาการสั่น มันมันตีแรงเกินมันสั่นพวกนี้มันสั่นตามท่อปังปังเลยมันสั่นทีนี้ผมเจอไปเจอดูคลิปตามอินโดตามอะไรพวกเนี้ยเขาจะใส่ข้ออ่อนตรงนี้ ข้อข้อต่ออ่อนตรงนี้ อะไรก็ได้ที่เป็นข้อต่ออ่อนน่ะเพราะว่าพอมันสั่นปุ๊บมันจะไม่ไปตามตามท่อมันจะสั่นอยู่แค่ตัวตะบันน้ำนี้ ผมเห็นก็ทำนะ แต่นี่พูดถือถ้าความความชันยี่ยี่สิบห้าองศาอะไรพวกนี้นะสบายสบายเลยครับ ตีขึ้นนะ แต่ผม มันมีตัวเล็กตัวก่อนก็เนี่ยผมทำตัวเดียว ตัวไอ้ตัวตัวเนี้ยตัวน้ำเนี่ยตัวเดียวตัวตีน้ำใช้เนี่ยตัวตัวเดียวแล้วก็แอร์แวร์ตัวเดียว ผมทำ เก้าสิบององศาตรงเลยครับเก้าเก้าเก้าสิบองศาตรงเนี่ย ยี่สิบกว่าเมตรผมลองเอาสายขึ้นไปนะมันมันมันตีขึ้นได้ครับสบายสบายเลยแต่ผมว่าประมาณสามสิบ ถึงถึงสี่สิบเมตรผมว่านะมันมันมันตีขึ้นได้ในในในแนวดิ่งตรงเลยนะ ผมว่าก็น่าน่าจะได้ แต่ตัวนี้ใช้ใช้ได้เลยครับใช้ใช้ดีอันนี้คือแบบง่ายๆพื้นๆในตัวเนี้ย แต่ว่าพอที่หลังเนี่ยผมว่าจะทำใหม่ จะทำแบบ ทำวาล์วเองเลยตัวตัวตีตัวอะไรพวกในระบบวาล์วเนี่ย ผมมันจะประดิษฐ์เองแต่ผมจะทำสามถึงสี่สี่นิ้วก็คอยติดตามดูก่อนต่อไปครับถ้าผมมีตังอะไรผมก็จะเตรียมซื้อ พวกไอ้หน้าเป็นอะไรพวกนี้แล้วทำวาล์วทำอะไรใหม่ ก็คลิปนี้ก็ยาวไปแล้วแปดนาทีกว่าก็ เดี๋ยวค่อยไปตัดต่ออีกที ก็น่าอยู่ประมาณนี้แหละเดี๋ยว คอยติดตามตอนต่อไปครับ ใครอยากดูก็คอมเมนต์มาใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาเพราะว่าผมก็ อยากทำคลิปฮะแล้วก็เผยแพร่บอกให้คนอื่นเขาเขารู้ว่าเออเขาทำอย่างงี้เผื่อคนอื่นนำไปประยุกต์ใช้หรือนำไปไปต่อยอดประมาณนั้นครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนครับผมติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับ